ใครว่าเทพ
Foreign cars, I make rich look richer.
อยู่บนสวรรค์
Save your breath, baby, I'm not going home with ya.
ใครว่าพลังพิเศษต้องอยู่เหนือการครอบครอง อย่าให้อะไรมาจำกัดความเป็นเทพในตัวคุณ Technical Trade ให้เหมือนเป็นผู้กำหนดอนาคต
สวัสดีครับ ผมภูแอดมินเพจ PA Academy คลิปนี้นะครับเราจะอยู่ในเรื่องของเทคนิคนะครับ ซึ่งในตัวของเทคนิคที่แอดจะหยิบยกมาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเทคนิคที่มี win rate สูงขั้นเทพเลย ซึ่งจะเป็นเทคนิคอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปรอดูกันครับ หากเราพูดถึงเทรดเดอร์สายเทคนิคนะครับ เราก็จะนึกถึงอยู่ สอง ประเภทนั่นก็คือเทรดเดอร์สาย win rate นะครับกับเทรดเดอร์สาย อาร์ อาร์ นั่นเอง โดยที่เทรดเดอร์ทั้ง สอง แบบนี้นะครับสามารถอยู่รอดในตลาดได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะ จะมีข้อแตกต่างกันก็คือนะครับเทรดเดอร์สาย win rate เนี่ยจะมีระดับผลตอบแทนนะครับหรือ อาร์ อาร์ ที่ต่ำนะครับอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่ง ถึง หนึ่งต่อ สาม เท่านั้นเองนะครับแต่แลกมาด้วยนะครับมีระดับความแม่นยำในการเทรดที่สูงมากนะครับใช้การยืนยันในการเข้าเทรดหลายระดับนะส่วนเทรดเดอร์สาย อาร์ อาร์ นะครับจะมีระดับผลตอบแทนที่สูงนะครับตั้งแต่ หนึ่งต่อ ห้า ถึง หนึ่งต่อ สิบ ขึ้นไปนะครับบางครั้งอาจจะถึง หนึ่งต่อ ห้าสิบ เลยก็มี แต่จะแลกมาด้วยมีระดับความแม่นยำในการเทรดที่ต่ำนะครับแล้วก็ระบบเทรดนะครับจะมีความซับซ้อนน้อยกว่าแบบ win rate นะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ eightcap ครับโบรกเกอร์สัญชาติออสเตรเลียที่เปิดมานานมากกว่า สิบสาม ปีนะครับ มีใบอนุญาตมากมายนะครับ ตั้งแต่ เอ ซิก นะครับ เอส ซี บี นะครับ ซึ่งมีความน่าเชื่อถือมากๆนะครับ มีการเก็บเงินทุนของลูกค้านะครับไว้กับธนาคารระดับ Tier วันนะครับ นั่นก็คือ National Australia Bank นะครับ หรือ แนป นั่นเอง มีระบบเซิร์ฟเวอร์ที่เสถียรนะครับ สามารถส่งคำสั่งได้อย่างรวดเร็วภายใน สี่ มิลลิวินาทีเลยทีเดียว ไม่มีการ requote ไม่มีการปฏิเสธราคาครับ ไม่มีข้อจำกัดในการเทรดอีกด้วย มีสภาพคล่องระดับพรีเมียมนะครับ มีค่า spread ที่ต่ำ คู่ทองคำเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสอง pip ค่าเงินเริ่มต้นที่ ศูนย์ pip นะครับ แล้วก็ไม่มีการปรับเปลี่ยนเลเวลเลทในช่วงข่าวที่แรงๆอีกด้วย และที่สำคัญนะครับ โบรกเกอร์ eightcap สามารถเข้าเทรดได้บน TradingView ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลานะครับ เปลี่ยนไปใช้ เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ ในการเข้าออเดอร์นะครับ เราสามารถวิเคราะห์กราฟนะครับ แล้วก็เทรดได้บน TradingView ได้เลย ก็อยากให้ลองใช้กันดูนะครับสำหรับ โบรกเกอร์ eightcap เอาละครับ ทีนี้เรามาเริ่มหัวข้อของเรากันนะครับ เรามาดูเทคนิคนะครับ setup ของเทคนิคที่มี win rate สูงมากๆกันนะครับ โดยที่พระเอกของงานนี้นะครับ ก็จะเป็นแท่งเทียนกลืนกินนะครับ หรือ engulfing นะครับ หลายคนคงงงว่า เฮ้ย engulfing นี่มันคือ basic เลยนะ นะครับทำไมมันถึงมาอยู่ในเทคนิคที่มี win rate สูงมากๆได้นะครับ จริงๆมันมีเทคนิคดูอยู่นะ จริงๆเทคนิคทุกอย่างนะครับ มันจะจบด้วย engulfing ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเรารู้วิธีสังเกตมันนะครับ ทีนี้เรามาทวนความรู้เรื่องเก่ากันก่อนนะครับ เกี่ยวกับ engulfing แบบรวมแท่งนะครับ และระยะเวลาในการเกิดนะ อันดับที่หนึ่งเลยก็คือการเกิด engulfing แบบอะไรครับ แบบปกติหรือแบบ normal นะครับ นั่นก็คือมีระยะเวลานะครับ ระยะเวลาในการที่ราคาเนี่ยวิ่งกลับขึ้นไปนะครับ พอๆกันนะครับ หรือเท่ากันกับในระยะขาที่ลงมานะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ลงหนึ่งแท่ง สองแท่ง สามแท่งนะครับ แล้วก็วิ่งแท่งที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สามารถอะไรครับ สามารถเบรกนะครับ จุดนี้ออกไปได้ โอเค แบบที่สองนะครับ ก็นั่นก็คือแบบที่มีความแข็งแรงมากนะครับ เช่นลงหนึ่งแท่งนะครับ สองแท่ง สามแท่ง แบบนี้ แล้วก็มีการเบรกกลับขึ้นไปนะครับ ใช้ระยะเวลาเพียงสองแท่งเท่านั้นเอง อันนี้เรียกว่า engulfing แบบรวมแท่งนะครับ นั่นก็คือเอาแท่งเทียนนะครับ มารวมกันนะครับ แล้วเกิดการเบรกนะครับ อ่า เนี่ย เกิดการ break of structure ก็ได้นะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูแบบที่สามนะครับ นั่นก็คือการที่ราคาเนี่ยใช้ระยะเวลานานเกินไปนะครับ ในการที่จะเบรกราคาเก่าแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรครับ เป็นกลืนกินเหมือนกัน แต่ว่าอะไรครับ ระยะเวลานานเกินไปนะครับ ใช้เวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ระยะเวลานานเกินไปนะครับ แบบนี้เราจะถือว่าเป็นกลืนกินที่ไม่สมบูรณ์นะครับ หรือว่ามีแนวโน้มที่ไม่พร้อมที่จะขึ้นต่อนะครับ หรือลงต่อนะ อันนี้เป็นความรู้เก่านะแอนสอนหลายรอบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูใน Link Time Frame นะครับ เป็นการเกิดกลืนกินอ่ะในตัวอย่างนะครับ การเกิดกลืนกินใน เอช โฟร์ นะครับ เกิดกลืนกินแท่งแท่งนี้ขึ้นมานะครับ จากอะไรครับ นี่ ขาลง นี่นะครับ เราก็จะได้รูปแบบของการกลืนกิน ทีนี้มันมีจุดที่เราต้องสังเกตอยู่ครับ เราเรียกว่าตัวคั่นเทรนนะ ตัวคั่นเทรนหน้าตาเป็นยังไง ตัวคั่นเทรนก็คือ มันจะเป็นรูปแบบของ sideway นะครับ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เราก็จะเห็นตัวคั่นเทรนอยู่ สอง จุดนะครับ แบบนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นพระเอกของเรานะครับ ตัวคั่นเทรนในการเทรด Engulfing นะครับ อ่ะ ทีนี้เราลองปรับลงมาดูที่ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ เราก็จะเห็น เนี่ย เห็นไหมครับ หน้าตาของตัวคั่นเทรนมันก็คือ sideway นั่นเอง เห็นไหมนี่ การที่ราคาเคลื่อนที่แบบ sideway นะครับ ก่อนที่จะเกิดการอะไรครับ การเบรกของราคาหรือการกลืนกินขึ้นไปนั่นเองนะครับ ซึ่งในตัวที่เบรกขึ้นไปนะครับ เราก็จะเห็นนี่ในแท่งในสามแท่งนี้นะครับ มันก็จะมีตัวคั่นเทรนของมันอยู่นะครับ ในตัวนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็แอดก็เอามาให้ไว้ให้ดูนะครับจำนะครับจำรูปแบบของตัวคั่นเทรนตัวนี้ไว้ให้ดีนะอ่าเรามาดูลิงก์ time frame กันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น time frame ดี หนึ่ง นะครับ เกิดอะไรครับ engulfing ในฝั่งของขาลงนะ ซึ่งเราจะมองเห็นนะครับ ตัวคั่นเทรนหรือ sideway นะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับอ่าเราปรับไปดู เอช วัน นะครับ เราก็จะได้ตัวคั่นเทรนออกมาเป็น สอง ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวที่ราคาเนี่ยทำรูปแบบของ sideway ไว้ และเมื่อมันเกิดอะไรครับ การกลืนกินนะครับ อ่า ใน ดี หนึ่ง เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้ถูกไหม เป็นขาขึ้น หนึ่ง แท่งนะครับ แล้วก็ลง หนึ่ง แท่ง อันเนี้ยเรียกว่าการกลืนกินแบบนะครับ รวมแท่งนะครับ ซึ่งตัวคั่นเทรนเนี่ย มันก็จะมีบทบาทในการที่จะ retest นะครับ ตัวเนี้ยเราจะมาเล็งนะครับ เราจะมาเล็งตรงที่ไส้นะครับ ไส้หรือขีดของตัวคั่นเทรนนี่แหละ จะเป็นจุดที่เราใช้เข้าออเดอร์กันนะอ่ะ engulfing นะครับ เทรดยังไงให้ win rate สูงนะครับ หนึ่งเลยก็คือรูปแบบของ engulfing หรือกลืนกินน่ะ มันสามารถเกิดได้ทุกที่เลยครับในเทรนครับ สามารถเกิดได้ทุกที่เลยครับ มันจะเกิดอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ กลืนกินขาขึ้นอาจจะเกิดอยู่ในขาลงก็ได้ หรือว่ากลืนกินขาลงอาจจะเกิดอยู่ในขาขึ้นก็ได้ สิ่งที่เราจะรู้ได้นะครับ ว่าเฮ้ยตัวไหนเป็นตัวหลอก ตัวไหนเป็นตัวจริงนะครับ engulfing เนี่ยจะมีจุดเกิดใหญ่ๆอยู่ สาม จุดนะครับ เท่าที่แอดเทรดมานะ นั่นก็คือ เป็นจุดที่เป็นแนวต้านหรือแนวรับนะครับ แนวไม่ว่าจะเป็นแนวต้านย่อยนะ หรือว่าแนวต้านใหญ่ แนวรับใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ มันจะเกิดแท่งเทียนกลืนกินนะครับ ในรูปแบบของการรวมแท่ง หรือว่าในรูปแบบของแท่งเดียว ในรูปแบบของแท่งเดียวมันก็จะมีความน่าเชื่อถือน้อยกว่านะครับ ในการที่เราซูมไปดูในสวิงย่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้การกลืนกินแบบรวมแท่งนะครับ ในการเข้าดูในสวิงย่อยแบบนี้นะครับเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้พอถึงแนวต้านใหญ่นะครับ ราคาเนี่ยมันก็จะทำอะไรครับ การกลืนกินขาลงนะครับ และตรงเนี้ยเราก็ต้องดูตัวขั้นเทรนนะครับ ใช้ในเพื่ออะไร เพื่อใช้ในการเข้าออเดอร์ลงมาตรงนี้ เนี่ยครับ นี่ ตรงนี้คือจุดที่ engulfing จะน่าเชื่อถือที่สุดนะครับ นั่นก็คือระหว่างแนวต้านย่อย แนวรับย่อยนะครับ หรือแนวรับใหญ่ แนวต้านใหญ่นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในกราฟจริงกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับในรูปเนี่ยเราจะมีแนวต้านใหญ่นะครับ กับแนวรับใหญ่เห็นไหมจุดที่ราคาเนี่ยสามารถเกิด engulfing แล้วน่าเชื่อถือที่สุดนั่นก็คือจุดที่เป็นแนวต้านและแนวรับนะครับ จากรูปเมื่อกี้นี้ที่เราดู เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะได้อะไรครับ แท่งเทียนขาขึ้นเห็นไหมแล้วก็มีแท่งเทียนขาลงลงมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการกลืนกินแบบรวมแท่งนะครับ แล้วเราจะสังเกตเห็นอะไรอีกตัวขั้นเทรนเห็นไหมนี่ครับตัวขั้นเทรนตัวนี้จะเป็นจุดที่เราใช้เข้าออเดอร์ sell นะครับที่แนวต้านนะครับเกิด engulfing ปุ๊บราคาย้อนกลับมาที่ตัวขั้นเทรนนะครับ เราสามารถเข้า sell ได้ทันที เอส แอล เราจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับราคานะครับ ราคาจะส่งลงมาประมาณ สอง เท่านะครับ แบบนี้นะครับสองเท่าจากตัวขั้นเทรนนะจำได้ไหมสองเท่าของชุดนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเป็น ที พี ที่แนวรับใหญ่พอดีนะครับ และเราจะสังเกตเห็นอะไรอีก เมื่อราคาถึงแนวรับใหญ่แล้วนะครับ เกิดการ engulfing ในชุดนี้เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้เป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ แบบรวมแท่ง อันนี้เป็นแท่งเทียนขาขึ้นแบบรวมแท่งนะครับ เราจะเห็นตัวขั้นเทรนอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้เห็นไหมไส้ของตัวขั้นเทรนนะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้เราสามารถใช้อะไรครับ ใช้เป็นจุด buy เห็นไหมครับ เราก็ buy ขึ้นไป ตรงนี้มันก็จะส่งขึ้นไปประมาณ สอง เท่าของชุดที่ engulfing ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ อ่า จะกะขนาดให้พอๆกัน อาจจะยาวก็จะยาวประมาณสูงประมาณแนวต้านตรงนี้นะครับ แบบนี้แล้วเมื่อถึงแนวต้านใหญ่นะครับ ราคาเกิด engulfing ขึ้นมาอีกนะครับ แบบนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นแบบอะไรครับ เป็นแบบเร็วด้วยเห็นไหมแบบ strong นะครับ ราคาวิ่งกลับมาที่ตัวขั้นเทรนนะครับ แล้วก็ลงต่อ ครับ ที พี เราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้คือรูปแบบการเกิดของ engulfing ในกราฟจริงนะครับ ในแนวรับของแนวแนวแนวรับและแนวต้านนะครับ ทีนี้มีรูปแบบที่สองนะครับ นั่นก็คือ engulfing ที่เกิดขึ้นตามเส้นของแนวโน้มนะครับ หรือเส้น trend line ของเรานั่นเอง ในรูปเนี่ยเราจะสังเกตเห็นอะไรครับ เมื่อราคาวิ่งขึ้นมานะครับ วิ่งขึ้นมาทำเทรนนะครับ ยก high ยก low แบบนี้ ได้ high และ high นะครับ ยก low นะครับ ได้ high และ low แบบนี้ เมื่อราคาย้อนกลับมาใกล้ๆเส้น trend line นะครับ การเกิด engulfing แบบรวมแท่งนะ ตรงนี้เป็นแท่งขาลง ตรงนี้เป็นแท่งขาขึ้น เห็นไหมครับ และตัวขั้นเทรนอยู่บริเวณนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราใช้เข้า buy ได้นะครับ ระยะการส่งนะครับ มันก็จะประมาณ สอง เท่า เห็นไหมอันนี้ หนึ่ง เท่านะครับ สอง เท่า ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ หรือเราจะ ที พี แค่ หนึ่ง เท่าก่อนก็ได้นะครับ ที พี ตรงนี้ไปเลย หนึ่ง เท่า เพราะเราอะไรครับ ปรับลงมาเล่นใน time frame ของ เอช วัน เห็นไหม เล่น หนึ่ง เท่าครับ ที พี ตรงนี้นะ ตรงนี้เรา เอส แอล เราอยู่ตรงไหน เอส แอล เราอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ประมาณ ประมาณ หนึ่งต่อสอง นะครับ อาร์ อาร์ เห็นไหมครับ แบบมีประสิทธิภาพนะ อ่ะ ราคาวิ่งขึ้นไป ที พี เราปล่อยไว้ก่อนนะครับ และทีนี้ย่อลงมา เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เกิดอะไรอีกแล้วครับ เกิด engulfing แบบรวมแท่งอีกแล้ว เป็นอะไรครับ สามต่อสาม เห็นไหม เราหันมองดูครับ ตัวขั้นเทรนอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เข้า order buy ระยะส่งนะครับ หนึ่ง เท่านะครับ เอส แอล อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ส่งได้ สอง เท่านะครับ ถ้าเรา ที พี แค่ หนึ่ง เท่านะครับ เราก็จะได้ อาร์ อาร์ แค่เท่าไหร่ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ อันนี้ไม่ต้องเสียดายนะครับ เนี่ยราคาย้อนกลับเข้ามาใกล้ๆเส้น trend line นะครับ ตรงนี้ก็ buy ได้อีกเห็นปะ buy ได้อีกแล้ว ที่อะไรครับ ที่ตัวขั้นเทรน เห็นไหม ราคาวิ่งส่งขึ้นไปนะครับ เท่าสองเท่า เห็นไหมตรงนี้ก็เป็น ที พี โอเค รูปแบบที่สามนะครับก็คือ engulfing ที่เกิดใน level Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปดจุดสอง ถึง เอ่อ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ถึง เจ็ดสิบแปดจุดสอง นะครับ อ่า เราวัดยังไง นะครับ นั่นก็คือเราวัดการ retest ครับ ราคา อ่า อันเนี้ยหนึ่งสวิง อ่า เห็นไหม ตรงนี้จบหนึ่งสวิง เราวัด เอา Fibo ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ที่ไหน ไว้ข้างล่างนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไว้ข้างบนนะครับ เมื่อกราฟนะครับ ลงมา retest นะครับ ในระยะ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงเนี้ย ถ้าราคาเกิด การ engulfing นะครับ มันจะส่งผลให้ราคาเนี่ยน่าเชื่อถือ มากขึ้นไปอีกนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นหนึ่งที่นะครับ นั่นก็คือชุดนี้ นะครับ ที่เกิดการ engulfing แบบ รวมแท่งแบบเห็นได้ชัดเลยนะ แล้วมีตัวขั้นเทรนด้วย นะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นจุดเข้า buy ของเรานะครับ เอส แอล เราก็จะอยู่ตรงไหน ตรงนี้ เห็นไหม ใกล้กับอะไรครับ เกิดใกล้กับ เจ็ดสิบแปดจุดสอง นะครับ แล้วก็ เป็นการคืนกินที่ อันนี้น่าจะเป็น normal นะครับ อันนี้ก็เข้า buy ได้นะครับ ระยะส่งก็จะอยู่ที่ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณเท่ากว่าๆนะครับ ถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็ ที พี แค่หนึ่งเท่าก็พอครับ ใน time frame เอช วัน นะครับ ที พี แค่หนึ่งเท่านะครับ ที พี ก็จะอยู่ตรงนี้ เอส แอล เราอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะได้ประมาณหนึ่งต่อสอง นะครับ หนึ่งต่อสอง อาร์ อาร์ นะครับ จากนั้น เป็นไงครับ ก็เนี่ยมันก็จะเล่นตามเส้นของแนวโน้มได้ต่อ เห็นไหม เกิดการ ลง ครับ การขึ้น มีตัวขั้นเทรน เห็นไหม เข้า buy นะครับ เล่นตามเส้นของแนวโน้มต่อได้เลยนะครับ อันนี้ เกิดตามเลเวล Fibo นะครับ เกิดการตามเลเวล Fibo มีอีกหนึ่งแบบนั่นก็คือเกิดตามเลเวล Fibo ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ ตัวเลขนี้มีความสำคัญยังไงครับ ตัวเลขนี้มีความสำคัญในด้านของ Elliott Wave นะครับ นะ ตัวนี้จะมีความสำคัญของ Elliott Wave นั่นก็คือเป็นระยะของ Failure นะครับ เป็นระยะของขา Failure นั่นเอง นะ อ่ะยกตัวอย่างนะครับ ในภาพ อันนี้เป็น สวิงแรกนะครับ สวิงแรกในฝั่งของการกลับตัวนะครับ ในรูปแบบของอะไร ในรูปแบบของขาลงนะ ราคามันวิ่งขึ้นย้อนกลับขึ้นไปนะครับ เกินตัวนี้ขึ้นไปละนะครับ จนไปอยู่ที่ระยะนะครับ Fibo หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด อ่า ตรงนี้ ราคาเมื่อราคาเกิด engulfing ในชุดนี้นะครับ เห็นไหมราคาเกิด engulfing ตัวขั้นเทรนอยู่ไหนครับ ตัวขั้นเทรนเราหันมองได้นะตรงนี้นะ เราก็เล็งที่ไส้เหมือนเดิมนะครับ sell เอส แอล เราต้องอยู่ตรงไหน เอส แอล เราอยู่ที่นี่เลยครับ เป็นจุดสิ้นสุดของ engulfing ตัวนี้นะครับ ระยะส่งของเขานะครับ ก็จะส่งลงมา สอง เท่าแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ที พี ละ เพราะอะไร เพราะว่ามันใกล้อะไรครับ ใกล้แนวรับ อ่า เราต้องใช้เทคนิคที่สูงกว่านี้นะครับ ถึงจะรู้ว่า เฮ้ย รูปแบบไหนที่ราคามันจะทะลุ หรือว่าราคามันจะรับอยู่นะครับ อันนี้เราต้องไปศึกษาลึกๆกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือรูปแบบการเทรดที่มี win rate สูงมากนะครับ โดยใช้รูปแบบของ engulfing บวกกับธรรมชาติของราคา แล้วก็เลเวลของ Fibo ในของ Elliott Wave นิดหน่อยนะครับ เป็น สาม รูปแบบนะครับ สรุปเลยก็คือ engulfing จะน่าเชื่อถือที่สุดก็คือแนวรับแนวต้านนะครับ เกิดที่แนวรับแนวต้านนะครับ เกิดตามเส้นของแนวโน้ม แล้วก็เกิดที่ตามเลเวลของ Fibo นั่นเอง ก็ฝากเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ แต่ว่าได้ผลลัพธ์แบบขั้นเทพเลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ PA Academy และช่อง Facebook ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องการเทรดเกี่ยวกับอะไร